นี้ผมมาเปิดหมายนาน้ำท่วมครับป่าข้าวขึ้นน้ำยิ้มๆครับ เห็นแล้วครับ นี่ครับ น้ำท่วมครับ ป่าข้าวขึ้นมิดเดียวเท่าหน่อยๆครับ ปลาขึ้นดีนะครับ แต่ไม่รู้จะกินให้เรา FC เราดูหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องติดตามชมดูครับ ไปครับ ไปติดตามชมดูครับ น้องครับ ไปครับด้านหน้าเนี่ยครับ ลกสักนิดนึงแต่มีทางเดิน รอยเขาเดินกันมา เผื่อจะเจอที่ดีๆครับ ลุยมาเลยครับ เจอครับ เจอจริงครับ เจอครับ เผื่อกินครับ เผื่อจะมีตัวกินครับ กินจริงครับ แต่สงสัยจะหลุด หลุดไปแล้วครับ โอ้เนี่ยครับ เสียดาย ในถุงผม
You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark,
Okay, everybody, this is DJ Remixer
you can't see shiny cars, and that's when you need me there.
for
With you, I'll always share.
Community Music Recorder.
Because when the sunshine we shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end.
Ladies and gentlemen, let's join with us to party the night performance by
Umbrella.
Lambo.
Umbrella.
อยู่ เอ้า ตัวเล็กอยู่ดิ เจอกบตัวเล็กอยู่ดิ นี่ไง ยังใหญ่ <laughs> ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งคลิป ครับ ตื้อมาตั้งนานครับ ได้แล้วครับ หนึ่งตัวครับ ยอดเลยครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ นี่ครับ ได้ 6 ตัวครับ แดดร้อนมากนะครับวันนี้ วันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนครับ ใช้กบยางจิ๋วครับ กบยางจิ๋วตัวเล็ก นี่ครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ